ทักษิณชินวัตรได้ทำแฟรนไชส์พรรคเพื่อไทยใต้เท้าของตระกูลชินวัตรและนัยยะของครอบครัวเพื่อไทยถ้าเราวิเคราะห์ลงไปอย่างลึกๆแล้วปรากฏการณ์แลนสไลด์ของชัชชาติในสนามเลือกตั้งกทมกับความหวังแลนสไลด์อุ๊งอิ๊งในสนามใหญ่ทั่วประเทศแม้จะมีความเหมือนแต่ก็มีความแตกต่างอยู่ระดับหนึ่งท่านผู้ชมครับสำหรับชัชชาตินี่ถือว่าเพียบพร้อมทั้งคุณวุฒิวัยวุฒิการศึกษาแม้กระทั่งชาติวุฒิส่วนอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะที่ปรึกษาพรรคเพื่อไทยในลักษณะคุณวุฒิและวัยวุฒินั้นถือว่าห่างกันหลายหมื่นลี้เลยเมื่อเทียบกับชัชชาตินี่คือที่มาของการปลุกปั้นแคมเปญครอบครัวเพื่อไทยเพราะเหตุนี้ท่านผู้ชมครับทักษิณจึงคิดสูตรการเมืองใหม่คือการแฟรนไชส์เพื่อไทยที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ด้วยการประโคมแบรนด์สร้างความเชื่อว่าจะกลับมายิ่งใหญ่แน่นอนเห็นไหมลองดูชัชชาติสิในการเลือกตั้งผู้ว่ากทมนี่คือการตีกินเรื่องของชัชชาติว่ากันว่าทักษิณไม่ได้เห็นสสเป็นผู้แทนประชาชนไม่ได้เห็นสสเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แต่เห็นสสเป็นลูกจ้างเป็นพนักงานบริษัทเป็นคนรับใช้ตระกูลชินวัตรหรือกระทั่งเป็นแค่สัตว์เลี้ยงในบ้านใครก็ตามที่เราจากเพื่อไทยวันนี้ถือเป็นงูเห่าไม่จงรักภักดีเงี้ยเลยคนที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองต้องคิดแบบเดียวกับทักษิณชินวัตรหรือไงทักษิณสร้างสสหรือว่าสสสร้างทักษิณเป้าหมายแลนสไลด์เนี่ยแท้ที่จริงเพื่อมานิรโทษกรรมให้ตัวเองใช่หรือเปล่าการสร้างครอบครัวเพื่อไทยภายใต้ตระกูลชินวัตรนี้คือการปูทางไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและโครงสร้างทางสังคมอะไรหรือเปล่า การโกงเงินชาวบ้านที่ฝากเงินในสหกรณ์นั้นสหกรณ์ทุกแห่งขึ้นอยู่กับกรมส่งเสริมสหกรณ์อธิบดีคุณทำงานประเภทไหนถึงมีการโกงตลอดเวลาสหกรณ์เจอข้อเท็จจริงข้อทุจริตส่งเรื่องไปที่ตำรวจตำรวจก็ต้องทำงานอย่างรวดเร็วคุณมาตั้งคณะกรรมการเช่นนี้แล้วมันแก้อะไรได้มันแก้อะไรไม่ได้มันก็ต้องยืดเยื้อไปอีกก็คือระบบราชการที่มันทำให้ประเทศชาติชิบหายทุกวันนี้ไงเพราะการยิ่งตั้งคณะกรรมการของท่านนายกยิ่งสะท้อนให้เห็นว่าระบบราชการที่ท่านนายกนำมาใช้กับประเทศไทยนี้มันล่มสลายไปหมดตั้งมากี่กรรมการแล้วร้อยสองร้อยกรรมการแล้วท่านนายกครับผมขอดูผลหน่อยได้ไหมท่านอย่าเก่งแต่ปากท่านอย่าเก่งว่าผมจัดการอย่างแน่นอนท่านไม่ได้จัดการหรอกท่านปัดขยะเข้าสู่ใต้พรมท่านนายกควรจะตั้งกรรมการตรวจสอบตัวท่านเองมากกว่าเพราะท่านเองทำงานไม่ได้ผลปัญหาใหญ่ที่สุดของการปราบปรามการโกงสหกรณ์นั้นไม่ใช่อยู่ที่ต้นสังกัดอย่างเดียวเท่านั้นเองอยู่ที่ผู้ดำเนินการจับกุมและปราบปรามอย่างเช่นตำรวจท่านนายกแล้วใครเป็นประธานกตรถ้าไม่ใช่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านทั้งนั้นท่านทั้งนั้นเลยครับท่านนายกครับ สถานทูตอิหร่านได้ออกมาประณามหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์เหตุผลบางกอกโพสต์นั้นไปอ้างแหล่งข่าวว่ามีสายลับอิหร่านก่อการร้ายแล้วก็มีเครือข่ายในประเทศไทยสถานทูตอิหร่านบอกว่าเป็นการแพร่ข่าวเท็จสำนักงานตำรวจแห่งชาติฝ่ายกองการต่างประเทศท่านออกมาชี้แจงว่าที่บางกอกโพสต์ลงข่าวนั้นไม่เป็นความจริงและไอ้บางกอกโพสต์เนี่ยชื่อเสียงมันมีมานานแล้วตั้งแต่สมัยเก่าว่าบางกอกโพสต์คือเครื่องมือของ ซี ไอ เอ และสายลับของทางตะวันตกเพราะว่าต้องการให้บางกอกโพสต์รายงานเพื่อสื่อข้างนอกจะได้ดึงข่าวบางกอกโพสต์ออกไปเอาไปเผยแพร่ข้างนอกเพื่อทำลายและทำร้ายชาติที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการก่อการร้ายเลยแม้แต่นิดเดียววัสยศคุณอาจจะเก่งในเรื่องอาชญากรรมไปในเส้นทางที่คุณชำนาญดีกว่าคุณอย่าเสือกมาในเรื่องที่คุณไม่รู้เรื่องแล้วโดนเขาหลอกคุณยังเป็นเด็กน้อยในเรื่องนี้อีกนานคุณผมเสียใจมากคุณทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับอิหร่านต้องแปดเปื้อนเพียงเพราะว่าคุณไปเชื่อไอ้สายลับส้นตีนที่มันหลอกใช้คุณเป็นเครื่องมือ หกสิบห้า บาทตลอดสายไม่ใช่ฝีมือของเอกชนที่เสนอแต่เป็นฝีมือของพลเอกประยุทธ์พลเอกอนุพงษ์และอัศวินขวัญเมืองกระบวนการทั้งหมดนี้ใช่หรือเปล่าคือการสร้างสถานการณ์ปั้นโครงการปั้นตัวเลขเพื่อหวังเงินทอนจากผลประโยชน์วันนี้ บี ที เอส ก็ปวดหัวเพราะว่าสายสีเขียวไม่ไปไหนเขาก็บอกว่าเฮ้ยคุณรีบเอาเงิน สี่หมื่น ล้านบาทคุณค้างผมนี่คืนผมมาส่วนคุณจะต่อสัมปทานหรือไม่ต่อผมไม่สนใจเอาเงินคืนผมมาก่อนนี่คือความจริงงานนี้พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองครับคุณอย่านึกว่าคุณออกไปแล้วนี่เรื่องจะจบนะนี่คือเบื้องหลังที่แท้จริงที่ไม่มีใครเคยพูดออกมาก่อนเลยแม้แต่นิดเดียวและนี่คือประเทศไทยทุกวันนี้ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีหน่วยงานรัฐของไทยจัดซื้อเครื่อง จี ที สองร้อย และ Alpha หก รวมกัน สิบห้า หน่วยงาน รวมแล้ว หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด เครื่อง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท ต้นทุนเครื่องละ ห้า ปอนด์นะผู้ชมศาลอังกฤษบอกแล้ว สองร้อย บาทแม่เอามาขายล้านสี่แสนบาท แกะมาแล้วมันคือพลาสติกธรรมดาไม่มีหาอะไรเลย แต่เรื่องนี้ไม่จบสักทีมหากาพย์ของการทุจริตอย่างหน้าด้านที่สุดผมย้ำท่านผู้ชมหน้าด้านชิบหายเลยงานนี้และเกี่ยวข้องกับทหารชั้นผู้ใหญ่แต่ท่านนายกพลเอกประยุทธ์ท่านไม่เคยตั้งกรรมการเรื่องนี้เพราะทำไมมาเพราะเรื่องนี้เพลินมันไปเกี่ยวข้องกับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารุ่นพี่ของท่านในที่สุดแล้วเนี่ย จี ที สองร้อย ก็มาสู่จุดจบแต่คดียังค้างอยู่อีกปปชยังค้างคดีอีกเก้าปีท่านนายกไม่คิดตั้งกรรมการบ้างเหรอเนี่ยเรื่องนี้ตั้งหน่อยสิแล้วหลังจากที่ท่านนายกหรือพรรคพวกท่านน่ะที่มีแชร์อำนาจด้วยกันถ้าลงจากตำแหน่งลงจากอำนาจในการปกครองประเทศนี้แล้วเนี่ยมีคนรอเช็คบิลไว้เยอะมากของแบบนี้ของ เชี่ยเชี่ยแบบนี้เกิดขึ้นได้ที่เดียวนั่นเองก็คือประเทศไทย